ก็ ก็พี่คิดว่านี่เป็นการถ้าสำหรับพี่นะพี่อั๋นคิดว่าก็น่าจะเป็นการโดนทัวร์ลงครั้งแรกในชีวิต
อืม
นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่เชิงว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่หรอกเพราะว่าเราก็ก็อยู่ในวงการมานานนะครับจะถามในมุมไหนดีครับถามว่าถามว่ายังไงดี
ส่วนตัวพี่อั๋นเองอยากมีอะไรชี้แจงก่อนไหมคะ
จริงๆก็ดีแล้วนะที่มันเงียบไป แต่ก็รู้สึกว่าพี่อั๋นคิดว่าไม่น่ามีเรื่องอะไรในโลกที่เราควรเลี่ยงที่จะพูดกัน
ค่ะ
เข้าใจป่ะเพราะพี่คิดว่าทุกเรื่องมันน่าจะคุยกันแล้วจบได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาถามว่าคุยได้ไหมพี่บอกว่าคุยได้ดิก็ถ้ามันไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไรสำหรับพี่อั๋นพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ไม่ดี ไม่ว่าจะของใคร แล้วก็ตัวพี่อั๋นไม่มีปัญหาพี่อั๋นมั่นใจว่าตัวน้องเลยตัวศิลปินเลยไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นดึงเขาออกไปวางไว้ก่อนโดยเฉพาะถ้าคุณรักเขาคุณไม่เขาเขาไม่อยู่ในสมการนะครับตัวเจ้าภาพที่จัดงานไม่มีปัญหา ตัวลูกค้าไม่มีปัญหาพี่อั๋นก็ไม่มีปัญหา ซึ่งพี่ไม่ได้จะบอกว่าเพราะคุณคือปัญหานะแต่ว่าพี่อั๋นคิดว่ามันมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีปัญหาซึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดถึงมันในแง่มุมไหน
อืม
ดีแต่พี่อั๋นก็จะออกมายืนยันว่าพี่อั๋นไม่ได้คิดว่าในทั้งหมดมีใครมีเจตนาไม่ดีเลย
ค่ะ ก็คือก็ยืนยันนั่นแหละว่ามันคือเจตนาดีเราทำด้วยความเป็นเจตนาดี
ถ้าพี่อั๋นคิดว่าสองประเด็นหลักคือหนึ่งเขาบอกว่าพี่อั๋นไม่เรียกชื่อทำไมเรียกผู้ชายคนนั้น
ค่ะ
หลังจากถ้าถ้าหลักๆคือคลิปนั้นนะที่มีคนส่งมาให้พี่อั๋นเยอะพอสมควรนะ หลังจากจบจากคลิปนั้นแล้วอันแรกที่เกือบอันแรกที่พี่อั๋นตอบคือ คุณอยู่ในงานหรือเปล่าพี่ไม่ได้ถามเพราะว่ากวนนะแต่หลังจากจบในงานซึ่งพี่อั๋นไม่ไม่แน่ใจว่าน้องๆตรงนี้มีอยู่มากน้อยแค่ไหนหลังจากจบตรงส่วนที่เขาตัดมา สิ่งที่พี่อั๋นทำคือพี่อั๋นเชิญผู้บริหารขึ้น กล่าวเปิดงานหลังจากจบจากกล่าวเปิดงาน ศิลปินทั้งหมดขึ้นบนเวที พี่อั๋นพูดชื่อนามสกุลและสปอนเซอร์ครบทุกคน
อืม
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นบอกว่าทำไมไม่เรียกชื่อหลังจากนั้นก็เรียกไง แต่เขาไม่ตัดตรงที่เรียกมาเข้าใจป่ะแล้วถ้าบอกว่าแล้วทำไมไม่ จริงๆอยากจะบอกว่าในงานตอนขึ้นไปอ่ะ brief ของเราคือทักใครก็ได้แค่สามคน
อืม
จากดาราทั้งหมดทักใครก็ได้อย่าทักเยอะนะพี่อ่านเดี๋ยวงานยาวอ่าต้องกระชับเชิญเข้าผู้บริหารนะพอบอกอ๋อโอเคทักใครดีอ่ะเขาก็จดชื่อมาพี่ก็มีพี่มีชื่อทุกคนหมดอยู่ในมืออยู่ละนะครับซึ่งในโลกยุคนี้ทุกวันนี้เราไม่ได้แปลกใจนะถ้าเราจะไม่รู้จักกันถูกป่ะแต่เจตนาคือเราตั้งใจจะรู้จักกันหรือเปล่าพี่มีเจตนาที่จะตั้งใจรู้จักกันอย่างเช่นคนนี้พี่ไม่รู้จักเขียนชื่อซิ พี่อั๋นยังเดินเข้าไปถามแฟนคลับเลยว่าอ่านออกเสียงซิ ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าคนนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรเช่นสมมตินามสกุลพี่คุณพลิน ตกลงคุณณพลินหรือคุณพลินเอาชัวร์ๆน้องบอกหน่อยได้ไหมถ้าเขาเป็นคนรักเขาก็ต้องบอกพี่แล้วพี่เขียนเป็นคำอ่านหมดเลยครบทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ นี่นี่นี่ไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่อธิบายเพราะนานๆทีจะอธิบายสักทีหนึ่งที่ผ่านมาเขาบอกเออไม่พูดถึงดีกว่าเขาก็บอกว่าทำไมอีโก้จังเลยไม่ขอโทษ ขอโทษไม่ได้พูดยากเลยก็พูดตรงนี้อีกทีก็ได้ว่าขอโทษแต่คำถามคือขอโทษอะไรถ้าขอโทษว่าทำไมไม่เอ่ยชื่อหลังจากนั้นเอ่ยไง เราจะขอโทษในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมันมันทำไม่ได้ก็ได้ป่ะแกทำไมไม่ขอโทษที่หยิบไปกินก็ถ้าเราไม่ได้หยิบไปกินเราจะให้ขอโทษว่าอะไรแต่พูดว่าขอโทษไม่ได้ยากนะครับแต่หลังจากคลิปนั้นน่ะมันต้องมีคลิปมาต่อสิอ่ะพี่ก็จะถามว่าคนที่ลงคลิปนั้นทำไมถึงลงคลิปนั้นแล้วไม่ลงต่อตอนที่พูดชื่อนามสกุลล่ะแล้วบอกด้วยนะว่าจากแบรนด์อะไรใช่ไหมแล้วบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงบอกว่าเอ่อทำไมเรียกผู้ชายคนนั้น เรียกผู้ชายคนนั้นพี่ไม่เห็นรู้สึกว่ามีอะไรแปลกเลย อ่ะนี่จาก สื่อนี้นี่จากสื่อนี้แหมแล้วจากน้องผู้ชายคนนั้นที่เข้าใจป่ะแต่พี่ไม่ได้พูดเพราะพี่ไม่รู้จักนะมันเป็นแค่วิธีและลีลาเข้าใจป่ะแบบ อ่ะแล้วสำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงที่นั่งอยู่ทางด้านหน้านี้ล่ะครับคุณเป็นยังไงบ้างนี่มันคือแซวซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคริสติน่าอากีล่า
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นใหม่เฉลิมปุระซึ่งพี่สนิทมากก็ได้นะแต่มันแค่เป็นวิธีในการเพราะเดี๋ยวเราก็แนะนำกันต่อ มันคือแค่นั้นเองไง และมีอีกอย่างน้อย ยี่สิบหรือสามสิบคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วพี่อั๋นไม่แม้แต่ทัก ไม่โดนด่าตายเลยเหรอทัวร์ลงว่าทำไมเลือกทักสามไม่ทักยี่สิบเจ็ดเข้าใจป่ะ คือพี่อั๋นก็ไม่เข้าใจว่าดราม่ามันเกิดจากอะไร นะครับหรือว่าเจตเจตนาในการขับเคลื่อนมันเกิดจากอะไรนะครับแต่พี่อั๋นมายืนยันตรงนี้ก็แล้วกันว่าเจตนาไม่ดี พี่คิดว่าไม่มีเลยในในตรงนั้นนะครับแล้วไอ้ที่พี่อั๋นออกมาพูดแล้วแล้วมันอาจจะเกิดเกิดเป็นกระแสที่กลายเป็นว่ารักเกินรักมักทำลาย ก็ไม่ได้ด่าใครทั้งสิ้นก็แล้วกันแต่ว่า มันเป็นสัจธรรม พี่พูดกลางๆแม้แต่กับตัวพี่ด้วย ก็เหมือนกันลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเข้าใจป่ะคนที่มาพูดจาอะไรที่เราอาจจะไม่เข้าหูหรือลูกเราทำบางอย่างที่ จริงๆมันอาจจะผิดเราก็ต้องไม่เผลอเข้าข้างเรายืนข้างๆได้แต่เราต้องไม่เผลอเข้าข้างพี่ก็ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะบอกว่าพี่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่อย่างใดนะแต่ว่าถ้าจะ อธิบายก็ถือโอกาสนี้ในการอธิบายซึ่งพี่อั๋นไม่คิดว่ามันจะจบได้ง่ายๆหรอกแล้วก็เรื่องแบบนี้คงจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามันอยู่ในความตั้งใจของการที่เราจะคุยกันเพื่อให้เห็นเจตนากัน พี่ก็เลยคิดว่าก็ก็ได้พูดสักทีนึงว่า
พี่อั๋นคะมีคนโยงไปถึงดราม่าก่อนหน้านี้ ประเด็นคัลแลนกับพี่จอง แล้วก็โยงไปถึงน้องแดน
พี่ เออพี่คือคือพี่กับจองกับคัลแลนไม่เคยเจอกันเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่อั๋นมีปัญหากับจองกับคัลแลนพี่จะไม่มีปัญหาอะไรคืออันเนี้ยเข้าข่าย fake news ได้เลยนะเพราะว่าแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นเชิญทั้งสองคนมารายการรายการไหน ลองพูดดิพี่อั๋นทำรายการไหนที่จะเชิญเขาแล้วแมทช์ไม่มีซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีพอหรือพี่อั๋นไม่เชิญหรือพี่ไม่ชอบเดี๋ยวจะกลายเป็นเปลี่ยนประเด็นอีกนะแต่พี่ยังไม่เคยเชิญแล้วที่บอกว่าพี่อั๋นพูดถึงค่าตัวก็มันอยู่ในข่าวอ่ะพี่เป็นมนุษย์ข่าวพี่เป็นนักข่าวพี่เป็นคนเล่าข่าวพี่ก็เล่าข่าวไงเข้าใจป่ะพี่ก็บอกว่าเออเขามีข่าวมาแบบนี้อย่างนี้งี้งี้จบเช่นกันเราก็ถูกตัดต่อปั้งไปแล้วก็บอกว่าพี่อั๋นไม่ชอบ อย่างนี้เป็นต้นแล้วมันมีอื่นอีกเยอะมากเช่นหลังจากตรงนั้นเขาบอกว่า พี่อั๋นไม่ ล่าสุดนี้ไปแขวะจองกับแคนแลนอีกแล้วที่เขาไป กระบี่หรือ อะไรสักจังหวัดหนึ่งซึ่งพี่บอกฮะพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาไปนะแล้วก็มีอีกบอกว่าล่าสุดเพิ่งไปเจอพี่อั๋นที่ห้อง ไอ ซี ยู กำลังวีนหมอกับพยาบาลอยู่ตัวจริงเป็นคนเหยียดคนอื่นมากพี่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยคือณตอนนี้มันมันกลายเป็นเรื่องที่พี่ คือพี่ไม่ได้เข้าไปอ่านนะแต่มันมีคนส่งมาแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นหนูคิดว่าพี่ต้องทำอะไรซึ่งพี่แบบพี่ก็จะตอบกลับไปว่าใจเย็นๆพี่คิดว่าปล่อยผ่านเพราะโดยปกติเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบวินเวียนกันนะแต่มันจะเกิดขึ้นไม่เกินสามวัน
พอตอนนี้เหมือนมี
ซึ่งมันก็สามวันจริงๆ
เออ
สามวันเป๊ะแล้วจบมันเหมือนเป็นหลักสูตรอะไม่รู้เหมือนกัน
มันอีกอีกหนึ่งประเด็นที่เขาบอกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าสำหรับการแซวเรื่องไม่ไม่ทำการบ้านเรื่องสีชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเรื่องกรุ๊ปไลน์มันก็คือแซวเพราะมันไม่มีกรุ๊ปไลน์ในโลกไง
เออ
วันนี้เมื่อกี้บนเวทียังพูดเรื่องนี้เลย
ฮะ
มันก็แซวกันเมื่อเช้าในเมื่อเช้าในรายการเมื่อเช้านี้ของของวันนี้นะฮะครีมน้องโชว์เราก็พูดกันเรื่องนี้แล้วพี่ก็บอกอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเป็นดราม่าพี่ก็พูดแบบนี้ในรายการล่าสุดพี่ไปถ่ายช่องวันเขาก็พูดกันเรื่องนี้โดยที่ไม่ได้พูดมาถึงพี่ด้วยนะแต่มันเป็นมุกในรายการแล้วพอพี่เสร็จปุ๊บ เขายังแซวกันเลยว่าแบบ อันนี้ถ้ามีพี่อั๋นอยู่ด้วยควรตัดออกก่อนไหมเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแขวะ
เออ
ใช่ป่ะแต่พี่บอกว่า ไม่จำเป็นนะครับพี่อั๋นไม่ได้ตื่นเต้นนะถ้าคิดว่ามันตลกอยู่แล้วคุณใส่ไปเลยไม่เป็นไรถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีเจตนาไม่ดีก็ไม่ต้องกลัวอะไร แค่นั้นเองมัน เข้าใจป่ะก็แบบนี่แกแกไม่ได้อ่านเลยกลุ่มเลยแกแต่งตัวแบบนี้เข้าใจป่ะมันเหมือนแบบว่าทุกคนใส่ลำลองแล้วแกใส่ชุดราตรีมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอ่ะเราก็แซวกันเหมือนในการเมืองเขาก็พูดกันว่าคุณไม่ได้ คุณไม่ได้อ่านอะไรกลุ่มเหรอคนอื่นเขาปฏิเสธหมดคุณยอมรับผิดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้เราต้องระมัดระวังตัวเรื่องคำพูดมากขึ้นไหมครับพี่อัน
ระวังเขา หรือบางที emotional เรามันอาจจะออกเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เลยแบบ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ emotional พี่ <laughs> ก็อ่ะอ่ะอ่ะเขาก็ก็คงจะอ่ะก็คงจะระวังก็แล้วกันนะครับเพราะก็เขาตอบแบบนี้ก็จะดูดี <laughs> ก็จริงๆก็ระวังอยู่แล้วล่ะจริงๆก็ระวังอยู่แล้วครับผมก็มันก็คงต้องก็คงต้องเคลื่อนตัวไปแบบนี้ในยุคปัจจุบันที่ ทุกๆคนสามารถ คอมเมนต์อะไรก็ได้
อืม
ทุกคนสามารถพูดอะไรก็ได้ทุกคนสามารถตัดต่ออะไรก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่า พี่อั๋นคิดว่า เป็นเรื่องที่พี่พูดบ่อยมากเลยคือพี่คิดว่าเราควรพยายามทำความเข้าใจกันให้มาก
อืม
แต่ตัดสินกันให้น้อยลงในทุกๆเรื่องนะครับเพราะว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะวนมาถึงตัวเราหรือตัวใครก็ได้
พี่พี่อั๋นมีการพูดคุยกับน้องแดนบ้างไหมคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
อ่าไม่เพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่มั่นใจว่าเขาไม่มีอะไร
อืม
พี่มั่นใจว่าไม่มีอะไร
แล้วหลังจากนี้คือเราสะดวกที่จะร่วมงานได้
โอ้โหไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในขณะเดียวกันตัว organizer ตัวเจ้าภาพตัวสปอนเซอร์ต่างๆก็มีการส่งข้อความมาคุยกันว่าแบบ ในมุมนึงเขาก็ขอโทษ
อืม
ซึ่งพี่บอกว่าไม่ต้องขอโทษเพราะไม่มีใครผิด
อืม
ใช่ป่ะหรือแม้แต่แฟนคลับน้องแดนเองเยอะมากที่ส่งข้อความมาไม่ได้ขอโทษเหมือนกันแต่มาบอกแค่ว่า
อืม
นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่มติ
อืม
ของแฟนคลับนะคะใช่ป่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นความคิดต่างซึ่งอ่ะก็ถ้าเราจะบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างก็ ก็ได้ ก็สุดแท้แต่ถ้าบังเอิญว่าสิ่งนี้ไประคาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึก ครับพี่ก็ออกมาอธิบายเจตนาก็แค่นั้น
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เคลียร์ชัด
เคลียร์ชัด
อะไรนะจ๊ะ
เคลียร์ชัดเคลียร์
อ่ะเคลียร์ชัดเคลียร์ชัด